i'll fight <laughs> อมานะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากๆดีใจีใจมาดีๆอย่างนี้แล้วก็เชื่อว่าถ้ามีจัดที่นี่มีตต่อไปเนี่ยน้องจะได้ความรู้กับสถานที่ที่จะเข้าไปเรียนจะได้รู้ว่าตัวเองอยากจะเข้าอะไรจะได้รู้เองว่าอยากจะเรียนสาขาวิชาไหนนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกๆุคนที่มาที่นี่นะครับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แก็นติดทุกคนแน่นอนครับผม ขาตัดดนตรีชาติประเทศนะครับมาบุ้เราเนี่ยมุสวา่์มาบุ้เราเนี่คือติดชัวร์แน่ๆเพราะพวกเราจะ<ช>มีการแนะแนวการศึกษาให้น้องๆจากพวกเราทุกคนเลยครับก็เดี๋ยวแบบที่บู้เราได้หลังจากจบคอนเสิ